Value Zone จากสิ่งที่มาร์คได้พูดในวันนั้นทำให้ผมนึกถึงแผนภาพในรูปข้างล่างนี้ ซึ่งเป็นแผนภาพนะครับที่แสดงให้เห็นถึง Comfort Zone Fear Zone Learning Zone แล้วก็ Growth Zone นะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ได้มาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ สำหรับผมแล้วผมคิดว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กกำลังเชิญชวนให้เราเข้าไปอยู่ในโซนใหม่ คือโซนที่ผมขอขยายจากแผนภาพเดิม และเสนอเป็นแผนภาพใหม่ดังรูปด้านล่าง และขอเรียกโซนใหม่นี้ว่า Value Zone โซนแห่งคุณค่า โดยขอใช้วงกลมสีขาวแทน ซึ่งเปรียบเหมือนแสงขาวหรือแสงสว่างที่จะนำทางพวกเราทุกคน เพราะมาร์คได้กล่าวว่า เราไม่ได้ต้องการหาเป้าหมาย Find Purpose ที่อยู่ใน Growth Zone ในแผนภาพ แต่มาร์คบอกว่าเราต้องการสร้างโลกที่ทำให้คนทุกคนบนโลกใบนี้มีเป้าหมาย มันคือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความหมายของคำว่า เป้าหมาย Purpose ที่มาร์คได้อธิบายเอาไว้ว่า เป้าหมายคือความรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา เราเป็นที่ต้องการ เรามีบางอย่างที่ดีกว่ารออยู่ข้างหน้าที่เราต้องการทำเพื่อสิ่งนั้น เป้าหมายคือสิ่งที่สร้างความสุขที่แท้จริง สิ่งนี้คือคุณค่าที่เราจะต้องช่วยกันสร้างมันขึ้นมา เพื่อโลกใบนี้ เหมือนที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้ด้วยเช่นกันว่า Try not to become a man of success, but rather than try to become a man of value. หรือแปลเป็นภาษาไทยว่า อย่าพยายามเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่จงพยายามเป็นคนที่มีคุณค่ามากกว่า หรืออาจจะกล่าวว่า อย่าพยายามเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเพียงเท่านั้น แต่จงพยายามเป็นคนที่มีคุณค่าด้วย คุยกับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก วันที่เจอมาร์คนั้นผมไม่มีโอกาสได้คุยกับเขาเลย ผมจึงขอคุยกับเขาสั้นๆ ผ่านหนังสือเล่มนี้แทนละกัน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้คุยกับเขาจริงๆ มาร์ค Purpose is that sense that we are part of something bigger than ourselves, that we are needed, that we have something better ahead to work for. Purpose is what creates true happiness. สุดยอด I totally agree with you, Mark. Mark, the challenge for our generation is creating a world where everyone has a sense of purpose. สุดยอด Absolutely. I'm helping you to create a world where everyone has a sense of purpose. And I'll keep telling and inspiring people to create the better world together too.
พบปะชาวเอ็มวิทอีกครั้ง ในวันรับปริญญานั้นหลังจากที่ฟังการกล่าวสุนทรพจน์ของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กแล้ว ผมได้ไปเจอลูกศิษย์คนเก่งแห่งโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์กลุ่มหนึ่ง ที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดรวมถึงคนที่เรียนต่างมหาวิทยาลัยที่มาร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนๆ ที่รับปริญญาในครั้งนี้ หลังจากทักทายพูดคุยถ่ายรูปกันสักพัก ผมจึงตัดสินใจเดินทางกลับที่พัก เพราะอากาศในวันนั้นค่อนข้างหนาวเนื่องจากมีฝนตกลงมาด้วยนั่นเอง หลังจากผมออกมาได้สักพัก ตี้ก็เข้ามาที่มหาวิทยาลัย เราเลยไม่ได้เจอกันในวันนั้น ตี้ทักผมมาทาง Messenger ซึ่งตอนนั้นผมกลับไปถึงที่พักแล้ว เราเลยนัดมาเจอกันวันถัดไปในช่วงบ่ายๆ พอเจอก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ตามประสาอดีตคุณครูที่ปรึกษากับนักเรียนห้องม.5/5 ณ ตรงหน้าอนุสาวรีย์ท่านจอห์นฮาร์วาร์ด เราถ่ายรูปด้วยกันและแยกย้ายกันไป เพราะตี้ต้องไปทำงานวิจัยต่อ และเนื่องจากครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ว่าจะเขียนหนังสือขึ้นมา1เล่ม หากไปมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครบ 3 ครั้ง ผมจึงวางแผนทำเสื้อสำหรับใส่ถ่ายรูป เพื่อนำมาเป็นปกหนังสือเล่มนี้ และสุดท้ายก็ได้ใช้รูปที่ผมใส่เสื้อตัวนี้เป็นปกหนังสือเล่มนี้จริงๆ ซึ่งเป็นภาพที่สวยและถูกใจผมมาก ต้องขอบคุณตี้สำหรับฝีมือในการถ่ายรูปครั้งนี้ ขอบคุณมากๆครับ หลังจากนั้นสวิตลูกศิษย์ที่เรียนโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ด้วยเช่นกัน ซึ่งกำลังเรียนอยู่ที่ MIT ก็ทักมาทาง Messenger พอดีว่าได้ข่าวว่าอาจารย์มาแถวนี้ เขาคงทราบข่าวจากเพื่อนอีกคน เพราะว่าเมื่อวานตอนที่ผมกำลังจะเดินออกจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ผมก็ได้เจอลูกศิษย์โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์อีกคน คือรุ้ง ซึ่งเรียนอยู่ที่ MIT เหมือนกัน รุ้งมาร่วมงานรับปริญญาเพื่อนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพอดี ผมเดาว่ารุ้งคงไปเล่าให้สวิตฟัง สวิตก็เลยทักผมมา ผมก็เลยได้ไป MIT อีกรอบ เราได้พูดคุยและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการเรียนและการทำงานของเขา เพราะว่าเขาเรียนจบปริญญาตรีและโทควบกันภายในเวลา 4 ปี ถือว่าเก่งสุดยอดมากๆ เขาเพิ่งจบมาใหม่ๆ และได้งานทำที่บริษัท Facebook ในนิวยอร์กเรียบร้อยแล้ว เขาจึงเลือกที่จะทำงาน หาประสบการณ์ก่อน แล้วค่อยเรียนต่อปริญญาเอกในภายหลัง ด้วยความอยากรู้ผมจึงถามสวิตไปเกี่ยวกับอาชีพทางด้านสเต็มศึกษา รวมถึงรายได้ที่เขาจะได้รับจากการทำงานที่ Facebook ถ้าจำไม่ผิดรายได้เฉลี่ยปีละประมาณ 100,000 กว่าเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ลองคำนวณกันดูเล่นๆนะครับ ว่าได้รับเงินเดือนเดือนละประมาณกี่บาท แถมตอนที่เขาเรียนอยู่นั้น เขาได้ทำงานเป็นผู้ช่วยสอนหรือ Teacher Assistant TA ซึ่งได้ค่าตอบแทนประมาณ 2,600 เหรียญต่อเดือนสำหรับการทำงานประมาณ 20 ชั่วโมง อันนี้ผมตั้งใจถามจริงๆ เพราะว่าผมอยากรู้ เผื่อว่าเวลาที่ผมไปเป็นวิทยากรจะได้เอาข้อมูลให้กับคุณครูและนักเรียนในประเทศไทย ได้ทราบเรื่องของรายได้ของอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสเต็มศึกษา หรืออาชีพอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะได้ช่วยกระตุ้นและส่งเสริมให้นักเรียนไทยหันมาให้ความสนใจ ศึกษาต่อหรือเห็นโอกาสในการทำงานทางด้านนี้กันมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นโอกาสและรางวัลสำหรับคนเก่งที่เกิดจากการฝึกฝน การพัฒนาตนเองอย่างจริงจัง ยอมเหนื่อยก่อน สุดท้ายก็ได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตมากมาย เห็นไหมว่าคนที่ลงทุนพัฒนาตัวเองและเรียนรู้มากกว่าคนอื่น ก็ย่อมได้รับโอกาสและสิ่งดีเข้ามาในชีวิตมากกว่าคนที่ไม่ลงทุนพัฒนาตัวเองอย่างแน่นอน ดังนั้นใครอยากโชคดีได้รับโอกาสดีๆในชีวิต ก็คงต้องพัฒนาตัวเองและเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ตอนนี้เหล่านักเรียนเก่าของโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ที่เรียนกันที่นี่และที่มหาวิทยาลัยชั้นนำอื่นๆของโลก ก็จบกันไปหลายคนแล้ว ผมก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วย และหากใครมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ ก็ขอให้ทุกคนเป็นพลัง เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง เป็นแสงสว่างที่คอยช่วยนำทาง ช่วยกันสร้างอะไรบางอย่าง ให้กับแผ่นดินไทยและคนไทยต่อไป ในฐานะที่เป็นนักเรียนทุนของโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์กันทุกคนนะครับ เราต้องจดจำเอาไว้ว่าพวกเราคือนักเรียนทุน เป้าหมายต่อไปมหาวิทยาลัยไหนดี จากวัดแหลมไผ่สุดยอดจะไปฮาร์วาร์ด ตอนนี้ก็กลายเป็นจากวัดแหลมไผ่สุดยอดได้ไปฮาร์วาร์ดเรียบร้อยแล้ว 3 ครั้งตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ ภารกิจสำเร็จ Mission completed ตอนนั้นผมถามตัวเองว่าจะไปมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดอีกหรือไม่ หลังจากไปครบ 3 ครั้งตามที่ตั้งเป้าหมายไว้แล้ว คำตอบก็คือ อาจจะหยุดก่อน หรือจะไปอีกก็เป็นไปได้ ถ้ามันถึงเวลาที่ใช่ เช่น มีคนติดต่อให้ผมพาไปทัวร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ก็คงจะไม่ปฏิเสธ ยังไปได้อีก แต่ถ้าให้ไปเองผมคิดว่า ผมคงหาโอกาสพิเศษจริงๆ จึงจะไปอีกครั้ง ผมบอกตัวเองเสมอว่า เมื่อเวลาที่ใช่มาถึง เราก็คงได้เจอกันอีกแน่นอนฮาร์วาร์ด หลังจากที่ได้เดินทางเยี่ยมชมและเรียนรู้เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยต่างๆ หลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็น Harvard University University of Oxford MIT Columbia University Imperial College London University of London University of Wisconsin-Madison University of Minnesota Indiana University Brown University University of Helsinki University of Amsterdam Utrecht University National University of Singapore และอีกหลายๆ มหาวิทยาลัย หลังจากที่ผมถามตัวเอง แล้วว่าอยากจะไปเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยไหนต่อ ความคิดที่อยากจะไป Caltech California Institute of Technology ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็ผุดขึ้นมาในหัวของผม เพราะเท่าที่ผมติดตามพบว่า Caltech ขึ้นอันดับหนึ่งของมหาวิทยาลัยโลกติดต่อกันมาหลายปี ในสมัยที่ผมสอนวิชา Science Scientific Inquiry and the Nature of Science ที่โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นั้น ก็ยังเคยหยิบยกผลงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ และนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้นักเรียนได้ศึกษากัน จึงอยากไปดูบรรยากาศการเรียนการสอนที่นั่นเพิ่มเติมว่าเป็นอย่างไรบ้าง เป้าหมายต่อไปของผมสินะ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้โชคดีจริงๆ ที่ปอนลูกศิษย์คนเก่งอีกคนแห่งโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ได้ไปเรียนปริญญาเอกที่คาลเทคพอดี ผมคงมีโอกาสได้ไปเยี่ยมปอน ในอีกไม่นานนี้แน่นอน